สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวอันลึกซึ้งและน่าติดตามของพระอัญญาโกณฑัญญาเถระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ยังกิญฺจิ สมุทยธมฺมํ สพพนฺតំ นิโรธธมฺมนฺติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา พุทธพจน์บทนี้คือธรรมประจักษ์ที่ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรกในพระพุทธศาสนา ท่านเป็นบุคคลแรกที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ท่านยังเป็นพระอรหันต์รูปแรกๆอีกด้วย ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สันโดษ และการแสวงหาสัจธรรม ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้นำมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้ง เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพระอัญญาโกณฑัญญะมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่ภพชาติสุดท้ายที่ท่านได้พบพระพุทธองค์ แต่ปัญญาบารมีที่รุ่งเรืองของท่านนั้น แท้จริงแล้วได้ถูกบ่มเพาะมาอย่างยาวนาน นับแสนกัปจากชาติภพสู่ชาติภพ การเดินทางอันยาวนานของพระอัญญาโกณฑัญญะเริ่มขึ้นเมื่อแสนกัปที่แล้ว ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระผู้ทรงอุบัติขึ้นในโลกนี้ ในภพชาตินั้นท่านเกิดเป็นบุตรเศรษฐีผู้มั่งคั่ง นามว่าปทุมะ ณ เมืองหังสวดี ท่านเติบโตมาด้วยความเพรียบพร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการมีจิตใจใฝ่ในบุญกุศล วันหนึ่ง ปทุมะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและฟังพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าที่เกิดขึ้นทันทีที่ได้สดับพระธรรม ท่านได้เห็นเหตุการณ์สำคัญ นั่นคือการที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าพระสุชาตะ ให้เป็นเลิศในด้านรัตตัญญู หรือผู้ที่ตรัสรู้ธรรมก่อนใครในพระศาสนา ภาพและเสียงแห่งการยกย่องนั้น ประทับอยู่ในใจของปทุมะอย่างลึกซึ้ง ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยบุญญาบารมีและปณิธานอันยิ่งใหญ่ ท่านจึงได้ตั้งความปรารถนาอย่างแรงกล้าว่า ในอนาคตการขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นเลิศในด้านรัตตัญญูเช่นนี้บ้าง ในศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในภายภาคหน้า นี่คือการตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่มิใช่เพียงแค่ลมปาก แต่เป็นการอธิษฐานจิตที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งบุญ เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำความปรารถนานั้นให้สำเร็จ ปทุมะได้ทุ่มเทถวายมหาทานอันยิ่งใหญ่แด่พระพุทธเจ้าปทุมมุตระ และพระภิกษุสงฆ์ตลอด7 วัน โดยมีการเตรียมอาหารและเครื่องไทยธรรมอย่างประณีต เมื่อสิ้นสุดวันสุดท้ายของการถวายทาน ปทุมะได้ถวายผ้าบังสุกุลจีวร อันวิจิตรงดงามที่สุดแด่พระพุทธองค์ และพระสงฆ์เป็นสังฆทาน พร้อมกับกราบทูลความปรารถนาของตนอย่างชัดเจนต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าปทุมมุตระผู้ทรงอย่างรู้ด้วยพระญาณอันไม่มีประมาณ ได้ทรงพิจารณาเห็นอนาคตของปทุมะ และได้ทรงพยากรณ์ว่า นับจากนี้ไปอีก100,000 กัปจักมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมอุบัติขึ้น ท่านผู้นี้จักได้ออกบวชในพระศาสนาของพระองค์ และด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมาแต่ปางก่อน ประกอบกับการตั้งปณิธานอันมั่นคง จักได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ก่อนใครทั้งหมด พร้อมทั้งจะได้รับตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศในด้านรัตตัญญูตามที่ปรารถนา เมื่อได้ฟังพุทธพยากรณ์ปทุมะเกิดความปิติยินดีอย่างยิ่ง ทั่วสะพางกายเต็มไปด้วยกำลังใจอันมหาศาล และได้สั่งสมบุญบารมี สร้างกุศลกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต หลังจากพระพุทธเจ้าปทุมุตตระปรินิพพาน ท่านยังมีส่วนสำคัญในการสร้างรั้วแก้วล้อมพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสร้างเรือนแก้วอันงดงามภายในพระเจดีย์อีกด้วย นี่คือการบ่มเพาะบุญญาบารมีอันยิ่งใหญ่ที่ส่งผลถึงภพชาติในปัจจุบัน
การเดินทางแห่งการสั่งสมบารมีของพระอัญญาโกณฑัญญะยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายกัปจนมาถึงยุคสมัยของพระพุทธเจ้าวิปัสสี ผู้ทรงอุบัติขึ้นก่อนพระพุทธเจ้าโคดมถึง 91 กัป ในภพชาตินั้นท่านได้บังเกิดเป็นบุตรเศรษฐี นามว่ามหาการณเมืองพันธุมดี ในตระกูลที่มั่งคั่งและมีหน้ามีตา มหาการเป็นผู้มีจิตใจใฝ่ในบุญกุศลอย่างยิ่ง มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าวิปัสสี แต่ท่านมีน้องชายอยู่คนหนึ่ง ชื่อจุลการ ซึ่งมีอัธยาศัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จุลการไม่เชื่อเรื่องการทำบุญ ไม่เห็นประโยชน์ของการให้ทาน และมักจะต่อต้านความคิดของมหาการในเรื่องการสั่งสมบุญ สองพี่น้องมักจะมีความเห็นขัดแย้งกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อมหาการคิดจะทำบุญ จุลการก็จะคอยคัดค้านและแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยอยู่ร่ำไป แม้จะเป็นพี่น้องร่วมสายเลือด แต่ความแตกต่างทางความคิดและศรัทธานี้ทำให้การอยู่ร่วมกันเป็นไปอย่างยากลำบาก ด้วยความที่มหาการไม่อยากให้ความตั้งใจในการทำบุญของตนต้องมีอุปสรรค และเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับน้องชาย ท่านจึงตัดสินใจกระทำอันเด็ดเดี่ยว ท่านได้แบ่งไร่นาอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของตระกูลออกเป็นสองส่วนอย่างเท่าเทียมกัน ส่วนหนึ่งท่านเก็บไว้สำหรับตนเอง และอีกส่วนหนึ่งยกให้จุลการน้องชายไป หลังจากแบ่งทรัพย์สินแล้ว มหาการได้ใช้ผลผลิตทั้งหมดจากสวนไร่นาของตน ในการทำบุญ ให้ทาน และบำเพ็ญกุศลต่างๆ แด่พระพุทธเจ้าวิปัสสี และพระภิกษุสงฆ์อย่างสม่ำเสมอและเต็มกำลัง ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่วันเดียว จนกระทั่งสิ้นอายุขัย ส่วนจุลการเมื่อได้รับมรดกแล้ว ก็ใช้ชีวิตไปตามความคิดของตนเอง โดยไม่สนใจในการทำบุญกุศล การกระทำของมหาการในชาตินั้น เป็นเครื่องแสดงถึงความเด็ดเดี่ยว ความไม่ยึดติดในทรัพย์สิน และความมุ่งมั่นที่จะสั่งสมบารมีตามปณิธานที่ตั้งไว้ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความไม่เข้าใจ หรือการต่อต้านจากคนใกล้ชิดก็ตาม นี่คืออีกก้าวสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจ และปัญญาบารมีของพระอัญญาโกณฑัญญะให้บริบูรณ์ยิ่งขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับการเป็นปฐมสาวกในพระพุทธเจ้าพระองค์ถัดไป
ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนับแสนกัป และปณิธานอันมั่นคงที่ท่านตั้งไว้แต่ครั้งพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระ ได้นำพาพระอัญญาโกณฑัญญะมาสู่ภพชาติสุดท้ายนี้ ท่านถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ผู้มั่งคั่ง ณ หมู่บ้านโทนวัตถุ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ ท่านได้รับนามว่าโกณฑัญญะตั้งแต่วัยเยาว์ โกณฑัญญะได้รับการศึกษาอย่างเคร่งครัดตามธรรมเนียมพราหมณ์ ท่านเจนจบในไตรเพท คือฤคเวท ยชุรเวท และสามเวท ซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของศาสนาพราหมณ์ และมีความรู้แตกฉานในวิชามหาปุริสลักขณะ อันเป็นตำราทำนายลักษณะมหาบุรุษ อันเป็นวิชาที่สืบทอดกันมาในตระกูล จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตท่านเกิดขึ้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เพียง5 วัน พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาของเจ้าชาย ทรงเชิญพราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ108 ท่าน มาบริโภคอาหารเพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อคำนายพระลักษณะของพระราชโอรสตามราชประเพณี จากพราหมณ์ทั้งหมด 108 ท่านนั้น ได้คัดเลือกพราหมณ์ 8 ท่าน ให้เป็นผู้ทำนายลักษณะพระราชกุมาร โกณฑัญญะพราหมณ์เป็นผู้ที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาพราหมณ์ทั้ง 8 ท่านนี้ แต่กลับมีความรู้ความสามารถโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์เหนือกว่าใคร พราหมณ์7ท่านได้ทำนายพระราชกุมารไว้2ประการคือ หากทรงอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่หากเสด็จออกผนวดจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก ทว่าโกณฑัญญะพราหมณ์ด้วยความมั่นใจในวิชาทำนายของตน และด้วยญาณอย่างรู้ที่สั่งสมมาแต่ปางก่อน ท่านได้ทำนายไว้อย่างเด็ดเดี่ยวเพียงประการเดียวโดยไม่ลังเลเลยว่า พระราชกุมารจะเสด็จออกผนวดและจะได้รับตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน พร้อมทั้งยกนิ้วชี้ขึ้นเพื่อยืนยันความเชื่อมั่น นับแต่นั้นมาโกณฑัญญะพราหมณ์จึงได้ตั้งปณิธานไว้ในใจอย่างมั่นคงว่า หากตนยังมีชีวิตอยู่ เมื่อใดที่พระราชกุมารเสด็จออกผนวด ตนก็จะออกบวชตามในทันที นี่คือปฐมบทแห่งการเดินทางสู่การแสวงหาสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของท่านในภพชาติสุดท้าย เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยเสด็จออกมหาภิเนษกรมเพื่อแสวงหาสัจธรรมอันเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ โกณฑัญญะพราหมณ์ก็ไม่รอช้า ท่านได้ชักชวนเพื่อนพราหมณ์อีก4คน ซึ่งเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้ทำนายร่วมกัน ได้แก่ ภัททิยะ มหานามะ วัปปะ และอัสสชิ รวมเป็นปัญจวัคคีย์ออกบวชตามเสด็จทันที เพื่อคอยอุปถากพระบรมโพธิสัตว์อย่างใกล้ชิด และเรียนรู้การบำเพ็ญเพียรจากพระองค์ ปัญจวัคคีย์ได้คอยปรนนิบัติอุปถากพระบรมโพธิสัตว์อย่างใกล้ชิด ในระหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอันแสนทรหดอดทน เป็นเวลาถึง6 ปี พวกท่านได้เห็นการทรมานพระวรกายอย่างแสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นการอดพระกยาหารจนพระวรกายผายผอม การกลั้นลมหายใจ การข่มฟันด้วยฟัน และการทรมานร่างกายในรูปแบบต่างๆ ด้วยความเชื่อว่าการบำเพ็ญเพียรเช่นนี้จะนำไปสู่การตรัสรู้ได้ แต่แล้วเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ทรงตระหนักด้วยพระปัญญาญาณว่าการทรมานตนเองนั้นไม่ใช่ทางแห่งการตรัสรู้ ท่านจึงทรงเปลี่ยนมาเสวยพระกยาหารเพื่อฟื้นฟูพระวรกาย และทรงเลือกดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง อันเป็นหนทางที่ไม่สุดโต่งในกามสุขัลลิกานุโยคการหมกมุ่นในกามสุข และไม่สุดโต่งในอัตตกิลมถานุโยคการทรมานตนเอง ซึ่งพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง การกระทำนี้ทำให้ปัญจวัคคีย์เข้าใจผิดว่า พระบรมโพธิสัตว์ทรงคลายความเพียรกลับมาใช้ชีวิตที่สบายทำให้พวกท่านหมดศรัทธาและทอดทิ้งพระองค์ไป โดยได้พากันเดินทางจากคยาไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี เพื่อบำเพ็ญเพียรตามแนวทางของตนต่อไป โดยไม่ทราบเลยว่า เพียงไม่นานหลังจากนั้น พระบรมโพธิสัตว์ทรงอยู่เพียงลำพัง และได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันประมาณมิได้ พระองค์ทรงพิจารณาหาผู้ที่จะรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นคนแรก ทรงระลึกถึงอดีตอาจารย์ และในที่สุดก็ทรงเล็งเห็นถึงปัญจวัคคีย์ซึ่งเป็นผู้มีอุปนิสัยและบารมีพร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจธรรมะ จึงเสด็จพระดำเนินไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสีเพื่อโปรดพวกท่าน เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปถึง ปัญจวัคคีย์ตอนแรกตัดสินใจกันว่าจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับ ไม่ถวายความเคารพ เพราะยังมีความเข้าใจผิดและคิดว่าพระองค์ทรงคลายความเพียร แต่ด้วยพุทธานุภาพและพระรัศมีที่แผ่ออกมาจากพระพุทธองค์ทำให้พวกท่านอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นถวายการต้อนรับอย่างอ่อนน้อม ทั้งยังจัดอาสนะและน้ำล้างพระบาทถวายโดยมิได้นัดหมาย พระพุทธเจ้าทรงเริ่มแสดงปฐมเทศนา ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนากันแรกของโลก คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่ว่าด้วยเรื่องอริยสัจสี่ได้แก่ ทุกข์ สภาพที่ทนได้ยาก สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา นิโรธ ความดับทุกข์ คือนิพพาน และมรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์8พระองค์ยังทรงชี้ทางสายกลางที่ทรงค้นพบ ให้ละเว้นความสุดโต่งทั้งสอง คือกามสุขัลลิกานุโยคและอัตตกิลมถานุโยคอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมนี้เอง ด้วยบารมีและปัญญาญาณที่พระอัญญาโกณฑัญญะสั่งสมมาแต่ภพชาติปางก่อน และด้วยจิตที่ตั้งมั่นพร้อมรับฟังธรรม ท่านก็ได้เกิดธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาทันที ท่านตระหนักรู้แจ้งในสัจธรรมอันลึกซึ้งว่า ยังกิญฺจิ สมุทยธมฺมํ สพพนฺតំ นิโรธธมฺมนฺติ หมายถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ในขณะนั้นเองท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ซึ่งเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงเปล่งอุทานด้วยความปิติว่า อัญญาสิวะโพโกณฑัญโย อัญญาสิวะโพโกณฑัญโย แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ และตั้งแต่นั้นมาท่านจึงได้รับขนานนามว่า พระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งหมายถึงผู้รู้แจ้งนั่นเอง หลังจากนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะได้กราบทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงประทานการอุปสมบทให้ด้วยพระดำรัสว่า เอหิภิกขุ แปลว่า จงมาเป็นภิกษุเถิด พร้อมด้วยการตรัสว่า จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ซึ่งการอุปสมบทแบบนี้เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทาทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาโดยสมบูรณ์ และเป็นจุดเริ่มต้นของพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และต่อมาไม่นานนัก หลังจากพระพุทธองค์ทรงแสดงอนัตตลักขณาสูตร ซึ่งว่าด้วยเรื่องอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนของขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ โดยละเอียด พระอัญญาโกณฑัญญะพร้อมด้วยพระภิกษุรูปอื่นๆ อีก4รูป ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์โดยสมบูรณ์ ซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปแรกๆในพระพุทธศาสนา ที่เห็นแจ้งในความจริงว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน
เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ได้ใช้ชีวิตในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์ ท่านเป็นที่เคารพยิ่งของหมู่สงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ด้วยความที่ท่านเป็นปฐมสาวก เป็นผู้ที่ได้เห็นแจ้งธรรมก่อนใคร
ท่านจึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นแบบอย่างและเป็นที่ปรึกษาแก่พระภิกษุรูปอื่นๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและการเข้าถึงสัจธรรม แม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องสูงสุดในด้านรัตตัญญู และมีโอกาสใกล้ชิดพระพุทธองค์มากที่สุด แต่ด้วยอุปนิสัยที่มุ่งเน้นการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง และความสันโดษที่สั่งสมมาแต่ภพชาติปางก่อน ท่านจึงปรารถนาที่จะปลีกวิเวกเพื่อเจริญสมณธรรมอย่างเข้มข้นยิ่งขึ้น วันหนึ่ง พระอัญญาโกณฑัญญะได้กราบทูลลาพระพุทธองค์ เพื่อขอปลีกตัวไปปฏิบัติธรรมในป่าอย่างสงบเพียงลำพัง ณ ริมสระฉันททัน เขตป่าหิมพานต์ อันเป็นสถานที่ที่เงียบสงบห่างไกลจากผู้คนและสิ่งรบกวนทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงอนุญาตตามความประสงค์ของท่าน ท่านได้ใช้ชีวิตในป่าแห่งนั้นอย่างสันโดษเป็นเวลาถึง 12 ปี โดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่หวั่นไหวต่อภัยจากสัตว์ป่า หรือความวิเวกวังเวง ท่านฉันอาหารที่ได้จากการบิณฑบาต ยินดีในปัจจัยตามมีตามได้ ประพฤติพรหมจรรย์อย่างเคร่งครัด เปรียบดั่งนอแรดที่เที่ยวไปแต่ผู้เดียว สะท้อนถึงความสุขที่เกิดจากการไม่ยึดติดในโลกธรรม และการพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง การประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ของท่านเป็นแบบอย่างอันประเสริฐของการดำเนินชีวิตแบบสมถะและวิปัสสนา ที่เน้นการเจริญสติและปัญญาเพื่อความหลุดพ้นโดยสมบูรณ์ เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะมีพรรษามากแล้ว และทราบว่าใกล้ถึงวาระแห่งการดับขันธ์ ท่านได้ตัดสินใจเดินทางกลับจากป่าหิมพานต์ไปยังป่ามัทกุชิ ณ ใกล้ภูเขามันทากินี อันเป็นสถานที่ที่ท่านเคยมาพำนักอยู่บ้านในอดีต ท่านเลือกสถานที่นี้เพราะเป็นที่สงบสงัด เหมาะแก่การเข้าสู่ปรินิพพาน อันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ ในวันปรินิพพานของท่าน เหล่าพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากที่เคารพนับถือในท่าน ได้รวมตัวกันเพื่อเฝ้าดูการดับขันธ์ของปฐมสาวกผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่พระภิกษุเท่านั้น แม้แต่เหล่าเทพยดาจากชั้นฟ้าต่างก็ลงมาเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์อันสำคัญนี้ เพราะพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง เป็นที่เคารพของทั้งมนุษย์และเทวดา พระอัญญาโกณฑัญญะได้แสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆ อันน่าอัศจรรย์ใจ เพื่อเป็นพุทธบูชาและเป็นประโยชน์แก่เหล่าภิกษุและเทวดาที่มาประชุมกัน ท้ายที่สุดท่านก็ได้เข้าสู่ปรินิพพาน โดยไม่เหลือเศษแห่งอุปทานขันธ์ห้าอีกต่อไป ดุจเปลวไฟที่ดับลงเพราะเชื้อเพลิงหมดสิ้น การปรินิพพานของพระอัญญาโกณฑัญญะ นับเป็นการสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานในวัฏสงสารของปฐมสาวกผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ได้สั่งสมบุญบารมีมานับแสนกัป เพื่อมาเป็นผู้รู้แจ้งธรรมก่อนใครในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดม ชีวิตของพระอัญญาโกณฑัญญะเถระ เป็นบทพิสูจน์ถึงความเพียร พยายาม ปัญญา และความมุ่งมั่นในการแสวงหาสัจธรรมที่แท้จริง ท่านเป็นเสมือนแสงประทีปดวงแรกที่ส่องนำทางให้แก่พุทธบริษัททั้งหลาย ให้ได้เห็นเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ และเป็นแบบอย่างของพระอรหันต์ผู้สมบูรณ์พร้อม ผู้ที่ได้เห็นแจ้งในความจริงของโลกและชีวิต หวังว่าเรื่องราวอันทรงคุณค่าของพระอัญญาโกณฑัญญะในวันนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้พิจารณาถึงการดำเนินชีวิต การตัดสินใจ และการพัฒนาจิตวิญญาณของตนเอง เพื่อพบกับความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง หากท่านชื่นชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเสนอเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า